ไปดูการนำยุทโธปกรณ์ของหน่วยทหารมาใช้ในการรับส่งผู้ป่วยผู้บาดเจ็บนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะมีเด็กชายวัย 11 ปีที่ได้ใช้อุปกรณ์นะคะได้ใช้ยุทโธปกรณ์ของหน่วยทหารโดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 รับส่งไปยังโรงพยาบาลสบเมยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 นะคะได้มีการจัดกำลังพลพร้อมด้วยเรือเร็วปฏิบัติการตามลำน้ำสารวินค่ะออกให้การช่วยเหลือเด็กชายวัย 11 ปีที่ประสบอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บบริเวณโคนขาข้างซ้ายโดยได้นำส่งโรงพยาบาลสบเมยในอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อให้แพทย์เฉพาะทางดำเนินการรักษา ทั้งนี้การปฏิบัติภารกิจดังกล่าวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ได้รับการประสานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสบเมยว่าให้หน่วยนำเรือไปรับและส่งต่อผู้ป่วยรายนี้เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยซึ่งถือว่าเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารจัดกำลังพลพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ของหน่วยเข้าช่วยเหลือและดูแลประชาชนในทุกพื้นที่ให้ดีที่สุด